คนที่กุมเทคโนโลยีเรื่องของแบตเตอรี่ได้นะคนนั้นนี่แทบจะกุม power ของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเลยก็ว่าได้นะฮะ โยสวัสดีครับพบกับ อี วี Week ประจำสัปดาห์นะฮะเราจะมาพูดคุยเรื่องของสาระน่ารู้เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกนะครับว่าวันนี้เทคโนโลยีมันไปถึงไหนกันแล้วนะครับมีหลายคนก็พูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะเพราะว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่เนี่ยต้องแบบว่าโอ้โหต้องชาร์จได้ไวนะต้องเร็วนะต้อง solid state เท่านั้นนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยรถที่ผลิตแบตเตอรี่ solid state ยังไม่ได้ออกมาจริงๆนะวันนี้ถึงมีถึงมีค่ายจีนประกาศออกมาว่าจะทำแต่ก็ยังไม่เห็นนะยังเป็นต้นแบบอยู่นะครับมันก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้ Tesla ก็ค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยนะเขาบอกว่าวันนี้นะลิเธียมสิของจริงนะครับซึ่งเขาได้เปิดตัวแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ นะฮะซึ่งเขาบอกว่าให้ความสามารถใกล้เคียงแบตเตอรี่ solid state เลยจริงขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เรามาถกกันเรื่องนี้นะครับแขกรับเชิญนะฮะก็คือน้องบริงจากบริงได้นะครับเย
ครับ สวัสดีครับ
้ โอ้สวัสดีนะครับต้องบอกว่าเรามาคุยกันเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นะว่ามันเป็นเรื่องของ key สำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตเลยคนที่กุมเทคโนโลยีเรื่องของแบตเตอรี่ได้นะคนนั้นนี่แทบจะกุม power ของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเลยก็ว่าได้นะฮะไอ้ที่เรามาคุยกันนะเพราะว่าวันนี้เรามีค่ายน้องใหม่จากจีนนะครับต้องบอกว่าเขาประกาศบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวรถยนต์ใหม่นะครับเป็นแบตเตอรี่ solid state ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนั่นก็คือค่ายเจ้าตัว Nio นี่เองนะครับนี่ Nio นะฮะเขา announce ไปแล้วนะครับว่าจะทำแบตเตอรี่นะขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อาว solid state นะครับแบตเตอรี่ซึ่งเขาก็บอกว่าจะจะเริ่มขายเนี่ยทำออกมาปลายช่วงปลายปีนะ quarter ที่สี่นะสองพันยี่สิบสองนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยต้องบอกว่า Nio เองนะครับเขาก็ได้พัฒนาแบตเตอรี่มานะครับเริ่มจากตัวต้นแบบอันแรกเนี่ยก็คือเป็นเจ็ดสิบกิโลวัตต์นะในปีสองพันสิบแปดจนมาปัจจุบันนะรถรุ่นใหม่ของ Nio เนี่ยถ้าใครเห็นว่า Nio ก็จะเป็นแบบคอนเซปต์สลับแบตเตอรี่นะฮะเขาบอกว่าทำได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลวัตต์อาวเลยทีเดียวนะซึ่งไอ้เจ้าตัวหนึ่งร้อยกิโลวัตต์อาวเนี่ยมันวิ่งได้ประมาณโอ้โหต้องบอกว่าเจ็ดร้อยนะครับแล้วตอนนี้เขาจะทำให้วิ่งได้ทาง หนึ่งพัน กิโลเมตรนะซึ่งเขาบอกว่าจะอัปเกรดได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์อาวนะครับแต่ว่าการที่จะอัปเกรดได้นะฮะเขาบอกว่าต้องเป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ solid state นะครับเพราะว่ามันจะกินน้ำหนักน้อยนะฮะแล้วน้ำหนักจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะเพราะว่า energy density เนี่ยมากกว่าเท่าตัวนะอยู่ที่สามร้อยหกสิบวัตต์อาวต่อกิโลนะครับทีนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมคนถึงให้ความสนใจเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ solid state
อย่างที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราต้องการใช้แบตเตอรี่ขนาด
อ่า
เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวใน Tesla Model สาม ถ้าเป็น lead acid ก็คือแบตตะตะกั่วกรดเนี่ยหน้าตาแบตก็จะเหมือนกับอย่างเงี้ยครับ มันจะปาไปประมาณเกือบครึ่งของปริมาตรของรถเลย แทบจะเรียกได้ว่าห้องห้องโดยสารกับแทบจะไม่มีเลย
อ่า
ถัดลงมาหน่อยก็จะเป็นอ่า
อืม
NiCad นะครับผม ก็จะลดลงลดไซส์ลงมาหน่อย ถัดลงมาหน่อยก็จะเป็นไฮบริดก็จะเป็น nickel metal hydride ที่อ่าโตโยต้าใช้โตโยต้าใช้ก็จริง
อ่าของโตโยต้าอ่า
แต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ย ถ้ามาดูเนี่ยปริมาตรความหนาแน่นพื้นที่ที่ต้องใช้อ่ะมากกว่าแบตลิเธียมประมาณเกือบสามเท่าเลย เพราะว่า energy density มันต่ำมาก
ครับ
จะเห็นเลยว่าอ่า next gen ของลิเธียมไอออนจะใช้น้อยสุด แต่เขายังไม่พูดคำว่า solid state ยังไม่มีใครกล้าใช้คำว่า solid state เพราะมันเหมือนกับเป็นคำที่แบบเรียกได้ว่ามันไกลเกินเอื้อมสำหรับทุกค่ายรถทุกค่ายเลย ทุกคนเนี่ยมีแบต solid state ในห้องแลบกันหมดละ researcher ทุกคนก็คือนักวิจัยเนี่ยมีแบต solid state อยู่ในมือละ แต่ไม่มีใครสามารถเอามาใช้กับ
อ่า
production ได้เลย เพราะว่ายังยังต้องผ่านการ test เป็นพันกว่า
ครับ
test กว่ากว่าจะเข้ามาเป็น production ได้ โอเค รูปนี้ก็คือว่าถ้าเราลองดูกันดีๆนะครับ energy density ของแบตเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดระยะเวลาของการ breakthrough ถึง solid state นะครับ ลองดูภาพแรกกันก่อนนะครับ ปีช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ย energy density ในแบตนะครับ จะอยู่ที่ประมาณมากกว่า สามร้อย วัตต์อาวต่อกิโลนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาทำกันได้ละ
อ่า
แต่เขาเขาคาดการณ์กันว่าเนี่ยช่วงช่วงประมาณปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง ไปเนี่ยจะถึง disruption zone ละ ตัวเนี้ยจะเป็นอาจจะมี semi solid state ออกมา อาจจะมี solid state ออกมา จะมีแบตเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้น Wet Electrode Challenge เนี่ยจะหยุดที่ สองพันยี่สิบห้า เทคโนโลยีของแบตที่แบบไม่ใช่แบตแบตแห้งแล้วฮะ ก็คือ
อ่าอ่าอ่าพูดง่ายๆก็
อาจจะพูดว่า solid state ก็ได้
ซึ่งวันนี้นะฮะต้องบอกว่าพอทีเนี้ยย้อนกลับไปเนี่ยเรื่องของแบตเตอรี่อย่างลิเธียมอ่าแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะฮะลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า Tesla เองก็เป็นหนึ่งในการพัฒนาแบตเตอรี่นะครับซึ่งวันนี้เขาก็ได้เคาะเจ้าตัวแบตเตอรี่อย่าง ซี หกแปดศูนย์ นะครับออกมาแล้วพูดถึงภาพของแบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกว่าถ้าใกล้เคียงของจริงเนี่ยพูดในเชิงที่มันจะผลิตใกล้ผลิตจริงเนี่ยลิเธียมเนี่ยเทคโนโลยีมันพัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสที่จะผลิตจริงแล้วตอนนี้รู้สึกมันจะทำออกมาจริงแล้วใช่ไหมน้องบิง
สี่หกแปดศูนย์เอามาใช้กับ Semi Truck แล้วครับ ก็เอ่อจะเป็นตัวที่เป็นรถลากหัวรถลากนะครับ ก็ใช้ สี่หกแปดศูนย์ ไปแล้วมีการใช้งานจริงละ
อ่า
แต่ยังไม่มีการวางขาย
ครับ วันนี้ไอ้แบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยต้องบอกว่าทำไมถึงมันใกล้เคียง solid state นะอันนี้ล่าสุดเนี่ยจาก Inside อี วี เนี่ยเขาส่งมาเขาพูดถึงแบต สี่หกแปดศูนย์ ว่าวันนี้ถูกเอามาจะเอามาใส่ใน Cybertruck นะฮะที่เป็นกระบะไฟฟ้าของ Tesla แล้วก็ Semi Truck นะฮะรวมกระทั่ง Model Y อย่างที่บอกนะครับที่เป็นตัวที่ผลิตที่โรงงานใหม่ที่เท็กซัสเนาะความน่าสนใจของแบต สี่หกแปดศูนย์ นะครับจากเดิมชาร์จแบบ fast charge นะฮะเขาเทียบกับไอตัวโมเดลสามเนี่ยสองหนึ่งเจ็ดศูนย์อ่ะกับเป็นแบต สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยเวลาเนี่ยจากศูนย์ถึงแปดสิบเนี่ยยี่สิบห้านาทีนะฮะจะเหลือแค่สิบห้านาทีเท่านั้นไอ้แบตเตอรี่ตัวนี้มันสามารถชาร์จได้เร็วนะที่ห้าสิบกิโลวัตต์อาวนะครับวัตต์เนี่ยคืออัดเข้าไปห้าสิบกิโลวัตต์เนี่ยไฟเต็มๆเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยโอ้โหถ้าดูจากกราฟเนี่ยกราฟเนี่ยเขาบอกสีดำเนี่ยคือตัว สี่หกแปดศูนย์นะส่วนกราฟแดงเนี่ยเป็น
สี่หกแปดศูนย์
สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะฮะโมเดลสามตัวเดิม จะเห็นว่าเวลาเนี่ยถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ เจ็ด นาทีเต็มแล้ว ซึ่งเขาก็อนุมานบอกว่าวันถ้าอย่างเงี้ยมันก็พอที่จะแข่งกับรถน้ำมันที่ใช้ในการเติมก็สามารถทำได้นะฮะถือว่าไม่น้อยหน้านะครับและอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ Tesla บอกว่าพอมันเปลี่ยนเป็น สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยอันนี้เขาเอาตัวแบตเตอรี่ของไอในรถโมเดลสามจะเห็นว่าของเดิมนะฮะแบตเตอรี่ของเดิมที่เป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ ของโมเดลสามเนี่ยพอเปลี่ยนเป็น สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่นี้เองครับซึ่งอันนี้ถึงบอกว่ามันเป็นความน่าสนใจนะว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เราสิ่งที่เรากังวลว่าเฮ้ยเราอยากใช้แบต solid state เนี่ยถ้าเราต้องการให้ระยะทางมากขึ้นเนี่ยมันยังเหลือพื้นที่ที่ในการใส่แบตได้อีกซึ่งของเดิมโมเดลสามตัวนี้เนี่ยมันยังวิ่งได้ห้าร้อยกิโลนะครับซึ่งพอเนี่ยถ้ามันเพิ่มแบตจากพื้นที่เข้าไปอีกเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าน่าจะได้ถึงประมาณแปดร้อยมันสามารถทำได้ระยะทางก็ทำได้ฉะนั้นมันก็เลยเกิดคำถามว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่เนี่ย
ห้าร้อยกิโล
solid state มันยังรู้สึกไกลตัวยังอยู่ใน lab ยังอยู่ในช่วงต้นแบบยังไม่มีใครทำออกมาแบบจับต้องเป็นตัวรถออกมาถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมที่ทำออกมาแล้วอย่าง Cybertruck เนี่ยถือว่าลิเธียมมีความเป็นไปได้มากกว่า สี่หกแปดศูนย์
อืม
นี้จะเริ่ม launch เมื่อไหร่นะฮะน่าจะ
Launch อ่า โม Tesla Model Y ปลายปีนี้จะเป็นรถรุ่นแรกที่จะใช้ สี่หกแปดศูนย์ สี่หกแปดศูนย์ ที่ใช้ใน Model Y กับ สี่หกแปดศูนย์ ที่ใช้ Model ใน Model S กับ สี่หกแปดศูนย์ที่ใช้ใน
ครับ
Cybertruck จะไม่เหมือนกัน
อืม
Energy Density จะเป็นตัว จะเป็นตัวชี้นำ คือน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลเท่ากัน แต่ว่าความจุที่ได้เนี่ยมันไม่เท่ากัน
นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่า สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยทางซัพพลายเออร์ที่ผลิตแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็น Panasonic เอง แอล จี Chemical เองก็เริ่มที่จะผลิตแล้วนะครับที่เป็น partner เป็นซัพพลายเออร์ให้กับทาง Tesla เนาะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่ปลายปีนี้ต้นปีหน้าได้เห็นแน่นะครับสำหรับ สี่หกแปดศูนย์ นะแต่สำหรับ Solid State นะผมว่าอย่างน้อยๆก็อย่างท่าน Nio พูดทำได้นู่นก็สองพันยี่สิบสองปลายปีหรืออาจจะเป็นสองพันยี่สิบสามมาติดตามอัปเดตเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่กันวันนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องบริงนะฮะที่เรามาร่วมพูดคุยกันเรื่องแบตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเราจะชวนมาคุยกันอีกนะครับ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณน้องบริงนะครับ